You know what? รู้หรือไม่
Okay, this is another you know what รู้หรือไม่ จะมาบอกกันว่ามันมีในภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีหนึ่งความหมายอ่ะ มันก็อาจจะมีหลายคำก็ได้นะฮะ มันจะมีคำนี้ที่อยากจะบอกคือ put on put on หรือว่า put on นั่นเองนะครับมันมีความหมายใกล้เคียงคืออะไร คือคนที่อยู่ในคลาสวันนี้รู้แล้วแหละเพราะบอกไปแล้ว ไหนช่วยบอกให้ชื่นใจหน่อยได้ปะว่ายังจำได้อยู่ คนที่อยู่ในนี้ คนที่ต้องเรียนรู้ช่องคือ อามานเขียนมาเลยฮะใครอีก Mr. Thank แล้วก็มา yes, thank you, good job นั่นคือความหมายของสวมใส่นั่นเอง ก็คือแปลว่า so put on is another meaning of this is wear, wear. For example, you can, yes, you can use like, hey, I need to put on one more sweater or jacket because the weather is cold here. Or I have to put on a pair of glasses because I can't see anything now because I am short-sighted. จำได้ว่า I'm short-sighted, so I need to wear a pair of glasses or a spectacle or a pair of spectacles. หรือว่าอะไรอ่ะ I need to put on some makeup. Makeup, makeup แต่งหน้าก็ใช้ put on ได้ไม่ put on หรือว่า wear. I need to wear makeup หรือว่าจะใช้อะไรอีก Maybe you can use like perfume. I need to Are you wearing a perfume? เฮ้ย ใส่น้ำหอมหรือเปล่าเนี่ย I need to put on some perfume. Put on ไม่แน่ใจแต่ wear perfume ใช่ I have to put on <laughs> underwear. มันจะติดเรทอะไรหรือเปล่าเนี่ย Yeah, of course. <laughs> Put on underwear. <laughs> เดี๋ยวก่อน Mardi เรียกชื่อตามนี้แล้วกันนะ I know underwear. <laughs> ตัวเองรู้หรือเปล่าว่ามันแปลว่าอะไร underwear underwear จริงๆแล้วมันแปลว่าอันนี้นะ <laughs> Yeah, okay, เอา let it go, let it go, let it go. Okay, never mind, just okay. คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจว่ามันคืออะไร เดี๋ยวพูดจริงๆ underwear มันคือมันไม่ใช่กางเกงในนะ ไม่ใช่ มันคือสิ่งที่สวมใส่อยู่ข้างใน อาจจะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในบางคนใส่เสื้อสองชั้นอย่างนี้อ่ะ I'm wearing like two layers, like, oh, this is my underwear, this is my underwear, yeah. ไม่ต้องเซ็กซี่ไม่ใช่อ๋อ yes, yeah, right. มันคือสิ่งที่สวมใส่อยู่ชั้นในอ่ะ ชั้นในจะเป็นท่อนบนท่อนล่างได้หมด มันไม่ได้เจาะจงว่ากางเกงในหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะ underwear นั่นคือ underwear โอเค ปิดประเด็นนี้ก่อน เดี๋ยวจะติดเรทมากกว่านี้ This is you know what อ่าฮะ
You know what? รู้หรือไม่